หนูเป็นเชฟ
หนูเป็นเชฟ
เชฟทำอาหาร
เชฟทำอาหาร อันนี้เราเล่นบทบาทสมมุติปลอมๆเป็นเชฟทำเค้กขี้ดินใช่ไหมคะ
เค้กขี้ดิน
<laughs>
เค้กขี้ดินตะลินตอมบิน My name is ALICE กดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาดูน้องอลิซเป็นเชฟทำขนมเค้กขี้ดินกันค่ะ
เอามาหนูขอโทษ
ใครทำเละ
หนูเอง แต่หนูให้อภัย
หนูให้อภัยตัวเองเหรอ
ได้หนูจะได้ไม่ทำผิด
อ๋อ หนูจะได้มีความสุขเหรอ
ใช่ หมดกันเรา ตายแล้ว
ทำใหม่ได้ไหม เพื่อนๆมาดูเด็กน้อยอลิซเล่นขี้ดินกันค่ะ ใช่ไหม วันนี้อลิซเล่นขี้ดินทำอะไร บอกเพื่อนๆสิ
เล่นขี้ดินทำเค้ก
เล่นขี้ดินทำเค้ก เอาพูดดังๆดิเพื่อนได้ยิน
หนูเล่นขี้ดินทำเค้ก
เล่นขี้ดินทำเค้ก
ใช่
หรอ
ใช่
ถ้าเล่นเปื้อนแล้วเราต้องทำยังไง
ล้างมือ
ล้างมือให้สะอาดเอี่ยมอ่องใช่ไหมคะ
ใช่ล้างของ
อ่ะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ เล่นขี้ดินทำเค้ก
ใช่
อ่ะ ทำเค้กเสร็จหรือยัง
ยัง หนูเป็นเชฟ
หนูเป็นเชฟ
เชฟทำอาหาร
เชฟทำอาหาร
เชฟทำเค้ก
เชฟทำเค้ก อันนี้เราเล่นบทบาทสมมุติปลอมๆเป็นเชฟทำเค้กขี้ดินใช่ไหมคะ
เค้กขี้ดิน
<laughs>
เค้กขี้ดินตะลินตอมบิน
เค้กขี้ดินจากจินตนาการของน้องอลิซใช่ไหมคะ
ใช่หนูขอตกแต่งก่อน
โอเค
ตกแต่งไปด้วยก้อนหินยักษ์
ตกแต่งไปด้วย ก้อนหินยักษ์
ก็ เป็น ก้อนหินธรรมดา
ก้อนหินธรรมดา
แล้วก็ต่อไป ก็เป็น ก้อนหินธรรมดา
ทำธรรมดาอีก
แล้วก็ เป็นก้อนหิน แล้วก็เป็นก้อนหินยักษ์
โอ้โห เค้กเรามันจะมาเต็มไปหมดแล้วมั้งน่ะ
แล้วก็ เป็นก้อนหินธรรมดา
แล้วเราจะมีที่ปักเทียนไหมน่ะ
มีดิ มีตรงนี้นี่
ไหนลองปักเทียนที่ปักได้หรือเปล่า
น่าจะได้เหรอ
น่าจะได้เหรอ ไหนแล้วเทียนเราอยู่ไหนล่ะ
นี่ไง
โอเค ปักเลย
ตรงนี้นะ
ได้ไหมปักได้ไหม จะอยู่ไหมปักอยู่ไหม ร้องเพลง Happy Birthday ได้ยัง
หนูจะเพิ่มใจ
อ๋อ เพิ่มทรายเป็นจุดไฟตรงนี้ใช่ไหม จุดไฟปลอมๆใช่ไหมลูกสาว โอเคยัง เตรียมพร้อม
แต่ก็เปิดไฟเวงนี่
ปิดไฟยัง
เปิดไฟเวงนี้
อ๋อเปิดไฟไว้อย่างงี้นะโอเคโอเค
กลัว
กลัวโอ้โห
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
อธิษฐานได้ยัง
ให้แม่หน่อยกับคุณเจมมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ เป่าเทียนยัง ฮู้ตัดเค้กได้ยัง
ไหล
เด็กๆตัดเองได้เปล่า เพราะมันเป็นมีดปลอมๆใช่ไหม มันเป็นเค้กขี้ดินด้วยใช่ไหม
เค้กขี้ดิน
เค้กขี้ดิน
ใช่
โอเค
นี่มีเค้กมีช็อกโกแลตด้วย
โอ้โห มีช็อกโกแลตด้วย จินตนาการล้ำเลิศ
ถ้า ใครชอบแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องหนู แล้วก็อย่าลืมบ๊ายบายหนูด้วย
บ๊ายบาย My name is ALICE นะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ